กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ ที่อาคารลิปตพัลลภเมื่อสักครู่นั้นถือว่าเป็นความดีใจเป็นความภาคภูมิใจของคณะผู้จัด รวมทั้งคนไทยที่รักกีฬา ศรีสะเกษจะได้กลับไป ชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ฟอร์มเด็ดขาดจริงๆ คู่สามของวันนี้ครับไทยพบไทยอีกครั้งครับ เป็นการเตรียมความพร้อมของสุริยันนครหลวงโปรโมชั่นซึ่งจะต่อยอุ่นเครื่องกับรองแชมป์มวยสากลจากลุมพินีคือขุนศึกชัยยงยิม ทั้งคู่จะต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ เป็นคู่สามของวันนี้
เดินเบียดต่อไปครับทางด้านสุริยันเพื่อโอกาสชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับของสุริยันซึ่งมีโปรแกรม ชิงแชมป์โลกอีกครั้งต้องตัดเชือกก่อนเจอนักมวยคาซักนะครับต้องติดตามกันต่อไปครับ มาดูครับสุริยัน เบียดเข้าไปครับ ขุนศึกชัยยงยิมนะครับ
วันนี้ก็ ในห้างเสือสิบเอ็ดตัวนะครับในห้างเชิดชัยบุญญานันท์มีรางวัลด้วยนะครับจะเป็นคู่ไหนๆก็แล้วแต่ แล้วก็อมจินยาบริษัทมินิเมตชิวเชิงนะครับอีชี่แล้วก็ชิวเชิงกูเซินด้วยนะครับ วันนี้ก็มาร่วมสนับสนุนกันแล้วก็วันนี้ที่ราชดำเนินนะครับในศึกบรรจันทร์คืนนี้ พระจันทร์ฉายนะครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยแล้วก็เมธีจะชกกับเพชรน้ำงามแล้วก็นักเรียนตำรวจภูธร เก้ารุ่นที่สามนะครับค่ายอิงคายุทธปฏิหารนะครับตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกปัตตานีเชิญพบปะสังสรรค์ประจำปีณห้องรัชดาโรงแรมตรังสี่แยกหอนาฬิกานะครับตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังในวันเสาร์ที่หกเวลาก็ สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับร้อยตำรวจโทจำเนียนจิตสกุณานะครับ
เรามาดูหมัดยับของสุริยันกันนะครับ แหม วันนี้มาฟอร์มใหม่เลยครับเจ้าไม้โอ้ยทิ้งฮุกขวา เจอกับมวยไทยด้วยกันนะครับขุนศึกชัยยงยิม การเตรียมพร้อมก่อนชิงแชมป์โลกอีกครั้งครับ มีภารกิจต้องตัดเชือกกับ นักมวยคาซัคสถาน ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าสุริยันจะตัดเชือกเมื่อไหร่หลังจากที่ศรีสะเกษได้ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับวันนี้ รอชิงกับคาร์ลอส คุเอดาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็น่าจะเป็นศึกใหญ่นะครับ แต่ว่าได้
ก็เชื่อว่าคอกำปั้นโลกบ้านเราคุณสันชัยคุณชัยทัศน์ครับคึกคักขึ้นมาหน่อยครับเจอบรรยากาศอย่างนี้
ครับ
ก็
ปกติเราก็เห็นแค่ฟิลิปปินส์อินโดนะครับคุณชัยทัศน์
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้ ศรีสะเกษนั้นมีแฟนประจำอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ตัดตัดกลับมายกสองโดนนับไปแล้วนะครับ โดนหมัดชุดของสุริยันเข้าไปขุนศึกถูกนับแล้ว โอ้
ก็อย่างว่าแหละครับเจอกับอดีตแชมป์โลกกรรมการโด่งบรศักดิ์ภักดีคำนะครับจากราชโอ้ยซ้ายทีเดียว
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวครับโดนหนักเหลือเกินครับ
โอ้โห เที่ยวนี้โดนท้องครับ
รับทุกขนานเลยนะครับ
เกือบอ้วกครับ ดูอาการเกือบอ้วก
อ่ะไปพักชมโฆษณาสวยๆก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูไฮไลท์ภาพรวมๆครับพักแป๊บเดียวครับ เสียงมาแล้วมาแล้วมาเข้าแล้ว
ภาพช้านะครับ ฮุกซ้ายโอ้โหเบิ้ลเข้าไปสองหมัดถอยกรูด นี่นับแรกนะครับ จุกเลยครับ ฮุกซ้ายหนักหน่วงรุนแรงมาก หลังจากนั้น ดาบสองตามมาครับปั้ง นี่ครับ กระเด้งเลยครับ หมัดหนักจริงๆนะครับสุริยันวันนี้โชว์เฉียบ เฉียบจริงๆครับถือว่าเป็นช็อตเด็ดของเขา ในวันนี้ มวยขวาแต่ว่าซ้ายนี่โอ้โหนี่ต่อยกระเด้งเลยครับ พบกับสิ่งที่น่าสนใจอีกครั้งครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อดีตแชมป์โลกของเรานะครับสุริยันนครหลวงโปรโมชั่นก็เป็นฝ่ายชนะในยกที่สอง